มากลับมาเจอกันอีกแล้วครับผมกับไอเกมนี้นะ คลิปนี้ก็จะเป็น part ที่สามแล้วนะครับผม ใครที่ยังไม่ดู part สองเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะขึ้นการ์ดเอาไว้ให้บนขวานะ โอเคก็จากคลิปที่แล้วเนี่ยก็ได้มีคนเนี่ยเขาคอมเมนต์มาว่ามันจะมีรถตู้อยู่ตรงหลังบ้านนะครับผม ซึ่งผมก็ได้ลองไปดูแล้วแหละ แต่รู้สึกว่าทำไมคันมันดูย้ายใหญ่ คันมันดูใหญ่มากเลย <laughs> โอเคเดี๋ยวก็จะมาประกอบรถตู้กันก่อนเลยนะ มาขั้นแรกเราก็ต้องใส่ล้อครบสี่อันก่อน อ่ะมาตอนนี้เราก็ใส่ล้อครบแล้วนะ มาติดไป อันนี้จะเป็นประตูใหญ่ใช่ไหม มันติดตรงไหนวะเนี่ย หลังรถ นี่ไง อันนี้ก็จะเป็นกันชน นี่อะไรเอ่ย อ๋อ ที่ครอบ ที่ครอบเครื่องยนต์ใช่ไหม ไว้ก่อน โอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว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 อะไรวะเนี่ย เอ้ยอย่าบอกนะว่ามันใช้บินได้อะ โอ้โห งี้ผมก็ใช้แทนรถได้เลยดิ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะผมเจอของเล่นใหม่ โอ้โห ผมใช้บินได้ว่ะ โอ้โห เร็วด้วยนะ แล้วประเด็นคือเร็วมาก เร็วกว่ารถอีกมั้งเนี่ย ไม่เปลืองน้ำมันด้วย ไปแต่ช่างมันเราจะกลับมาประกอบรถกันต่อ มาเติมน้ำมันเสร็จแล้วก็ออกรถกันเลย เปิดประตูผม ขึ้นไปนั่ง ปิดประตูปุ๊บ ดึงเบรกมือลงกด อาร์ สตาร์ทรถไป อ้าว อ้าวเฮ้ย เดี๋ยวนะ เกิดอะไรขึ้น ทำไมขับไม่ไป เกิดอะไรขึ้น มา เดี๋ยวลองเปลี่ยนล้อดูสิ เปลี่ยนเป็นล้อใหญ่ ดูซิว่ามันจะสามารถไปได้ไหม อืม ใส่ไป อืม แล้วก็ขึ้นไปนั่งครับผม สตาร์ทรถ โอ้ย ไปได้ว่ะ ไปได้แล้ว ต้องใส่ล้อใหญ่เหรอ ถึงจะไปได้เนี่ย โอ้โห แล้วมืดแล้วซะด้วยนะ มาขับได้ตอนมืดแม่ นึกว่าเต่าล้านปีโคตรช้าเลยครับผม หรือผมประกอบตรงไหนผิดวะ ทำไมมันช้าเหลือเกิน ช้าแปลกๆ หรือว่าอันนี้มันปกติแล้ว มา เดี๋ยวผมแวะฟาร์มตรงนี้นิดนึง เฮ้ย เบรกเบรก เบรกไม่อยู่อีก เบรกทีนี่รถแทบพัง เอ่อ อันนี้มันฟาร์มได้ใช่ไหม อุ้ย อุ้ย โอ้โห สองตัวเลยเหรอ อุ้ย โอ้โห สาม ไอ้ขวาน นี่ผมเจอ โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะออก จะออก โอ้โห แล้วขวานตีกับอันนี้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เอาออกมา มา อืมอืมอืมเขาบอกให้เหวี่ยง เขาบอกให้เหวี่ยงใส่มันอะ ผมดูมาอ่านคอมเมนต์มาเขาบอกให้เหวี่ยงใส่มัน ผม โอ้นี่ ได้แล้ว อืม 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 โอ้โห มัน มัน มันเหวี่ยงยังไงวะ ผมเหวี่ยงผิดใช่ไหม อืม เออ อือหือ อือหือ แม่ เมื่อกี้นี้พลาดไปหน่อยนะครับผม แต่ว่าเดี๋ยวผมเอาเป็นรถปกติเหมือนเดิมจะดีกว่านะ มา งั้นเดี๋ยวเรามาประกอบรถกันก่อนเลย ก็เดี๋ยวเราเนี่ยก็จะมาเปิดประตูแล้วก็ขึ้นรถแล้วก็ขับกันไปเลย มาปิดประตูเอาเบรกมือลงสตาร์ทรถไป แหมอันนี้นี่ไวกว่าจริงๆรู้สึกชอบอันนี้มากกว่าอีก <laughs> เดี๋ยวผมรอน้ำมันใกล้จะหมดก่อนนะแล้วเดี๋ยวผมจะไปฟาร์มหรือว่าฟาร์มข้างหน้าเลยดีวะข้างหน้านั้นอันใหญ่ๆอันใหญ่ๆตรงนู้น มันคืออะไรอะบ้านลอยฟ้าเหรอ เดี๋ยวนะมันคืออะไร เอ้า เอาไม่รู้แล้วก็ ชนเลยละกัน ชนเลยละกัน มันคืออะไรมันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันเป็นอย่างนี้ ทำไมมันเป็นอย่างนี้ล่ะ มันคืออะไร มาเดี๋ยวผมลงโอ้ย ผมไม่กลัวหรอกผมมีระเบิด ผมมีระเบิด มา โอ้ยเอาชิบหายแล้วปล่อยไงวะ เฮ้ยเอ้าชิบหายแล้วเฮ้ยไอ้นี่ไอ้นี่ใช้ได้ปะ เออ เออโอ้โหโอ้โหไม่มี damage เลยสักนิด ไม่มี damage เลยสักนิดชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วขึ้นรถขึ้นรถ เปิดประตูขึ้นรถปิดประตูปุ๊บ ไป เอาไปดิ เอาชิบหายรถขับไม่ไปเดี๋ยวได้ละ เอาเฮ้ย รถดับ รถดับหรือน้ำมันหมดวะ อ๋อเครื่องร้อนเหรอ เครื่องร้อนนะผมเครื่องร้อนใช่ไหม เพราะว่าน้ำมันยังมีเหลืออีกหน่อยนึง แต่ถ้าไปรถมันดับอย่างนี้ผมต้องทำยังไง ผมต้องรอใช่ไหม เฮ้ยน้ำมันจะหมดแล้วที่ฟาร์มที่ฟาร์มอยู่ไหนเอ้า ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วครับ ชิบหายแล้วกลางทะเลทรายแบบนี้แห้งแล้งแบบนี้ จะเอาอะไรไปรอด อือหือ แล้วอันนี้น้ำมันหมดหรือว่าเครื่องร้อนวะเนี่ย น่าจะเครื่องร้อน แต่อันเนี้ยน้ำมันเนี่ย ดูน้ำมันสิอ่า หมดแรง รถหมดแรง เรียบร้อย ไปต่อได้อีกหน่อยหนึ่งเว้ย อีกหน่อยหนึ่งเว้ยเอา เอาเอาอันนี้ดับเลยโอ้โหท้องฟ้าสวยมาก ดับเลยอันนี้ อันนี้ดับเลย โอ้โห โอเคก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ไปด้วยนะผมเดี๋ยวไปเจอคลิปหน้า สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายผมไปเจอกันทุกคนบ๊ายบายบ๊ายบายสมัคร member แค่ราคายี่สิบบาทต่อเดือนนะ